กลับมาติดตามข่าวมีคมในช่วงนี้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะทางโฆษกของกองทัพบกยืนยันนะคะว่ากองทัพซ้อมรบอยู่ในกรอบพื้นที่ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะ โดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็กล่าวถึงกรณีที่นายภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์สสเชียงใหม่พรรคไหนคะคุณศิรวิทย์
พรรคประชาชน
พรรคประชาชนเอ
มีอยู่พรรคเดียวที่ชอบมีปัญหากับทหาร
อ ใช่เข้ามาตั้งข้อสังเกตนะเกี่ยวกับการฝึกยิงปืนใหญ่ด้วยกระสุนจริงในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
เป็นเหตุค่ะให้ทางกองทัพบกต้องออกมาชี้แจงเลยนะชี้แจงประเด็นนะคะที่มีการกล่าวบอกว่ากองทัพเนี่ยฝึกยิงปืนช่วงเวลาและพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าค่ะ มีการชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าการจัดการฝึกเป็นไปตามแผนที่มีวงรอบกำหนดห้วงเวลาไว้ชัดเจนซึ่งที่ผ่านมาในการฝึกยิงปืนใหญ่ด้วยกระสุนจริงยังไม่เคยได้รับข้อมูลว่ามีปัญหาตามมานะลักษณะดังกล่าวอีกทั้งในการฝึกทุกครั้งหน่วยทหารในพื้นที่จะประเมินสภาพพื้นที่และความเสี่ยงรวมถึงมีมาตรการป้องกันไฟป่าอย่างเข้มงวดอยู่แล้วค่ะเช่นจัดเตรียมชุดดับไฟประจำการตลอดระยะเวลาการฝึกและมีการควบคุมชนิดของกระสุนที่ใช้โดยหลีกเลี่ยงกระสุนที่เมื่อกระทบเป้าหมายแล้วส่งผลให้เกิดเปลวเพลิงจำนวนมากรวมทั้งก่อนการฝึกก็จะมีการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์หน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนให้ทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับกำหนดการและรายละเอียดที่จำเป็นของการฝึกให้ได้ทราบทั่วกันค่ะ
ส่วนความคืบหน้ากรณีที่เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะฮะที่ทหารชาวกัมพูชาเนี่ยเอาคณะแม่บ้าน ยี่สิบห้า คนไปร้องเพลงปลุกใจ
อืม
นะฮะที่ บริเวณปราสาท ตาเมืองธมนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับก็ล่าสุดเนี่ยทางการไทยเองก็มีการส่งหนังสือนะครับประท้วงฉบับที่สองอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วโดยใจความเป็นหนังสือเนี่ยบอกว่าขอแสดงความไม่สบายใจต่อการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในครั้งนี้นะครับซึ่งอาจกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีในระดับพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงขึ้นในอนาคตจึงขอให้ทางท่านเนี่ยชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ให้แจ้งถึงการปฏิบัติในการเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธม
ค่ะ
ให้กับประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายังปราสาทตาเมือนธมไม่ให้กระทบไม่ให้กระทำการในลักษณะดังกล่าวอีกนะฮะ
ค่ะ เออ
เนี่ยฮะนี่ไงที่ว่าอยู่ๆไป
อืม
ยืนร้องเพลงปลุกใจอะไรกันตรงนั้นนะฮะ
อาค่ะ
คืออันเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยคุณภูมิธรรมรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ยืนยันว่า จริงๆแล้วมันเป็นเขตในประเทศไทย
ค่ะ
แต่เส้นแบ่งอะมันยังไม่ชัดเจนเป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่
อืม ใช่อ่ะก็ดีค่ะแสดงจุดยืนชัดเจนเพราะว่าถ้าเขานำภาพไปว่าอ้าวทหารไม่ประท้วงอะไรนี่เดี๋ยวเขาไปเคลมต่ออีก
แล้ว แล้วนี่ครั้งที่สองนะ
อืม
ครั้งแรกเนี่ยเคยทำมาแล้วแล้วนี่เป็นครั้งที่สองที่ทางพูดง่ายๆกัมพูชาทำอีก
ค่ะเออ
อืม
ค่ะอา ก็ความคืบหน้านะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่มีความคืบหน้าค่ะ ก่อสร้างแล้ว กลุ่มท่าเรือวงแหวนอันดามันนี่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยว การสัญจรการคมนาคมค่ะ เพจ Thailand Update นะคะบอกว่ากลุ่มท่าเรือวงแหวนอันดามันค่ะ ก็มีท่าเรือช่องลาด ท่าเรือมาเนาะอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา ท่าเรือเฟอร์รี่บริเวณอ่าวท่าเลนอำเภอเมืองกระบี่ แล้วก็ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวปอ จังหวัดภูเก็ต ใช้เงินก่อสร้างในปีงบ หกเจ็ดถึงหกเก้า คาดว่าจะแล้วเสร็จปี เจ็ดสิบ ค่ะ เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางการท่องเที่ยวทางน้ำเป็นวงแหวนเชื่อมระหว่างจังหวัดภูเก็ตพังงาและจังหวัดกระบี่นะคะอาจะเริ่มแล้วนะคะ นี่ก็เป็นข่าวดีค่ะ อีกหนึ่งข่าวไหนๆพูดถึงการเดินทางการคมนาคมการสัญจรมีทางน้ำแล้ว ทางบกก็ต้องนึกถึงรถไฟนะคะล่าสุดค่ะ
ครับ
ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ประกาศนะคะรับสมัครค่ะเชิญชวนเด็กและเยาวชน สมัครนักเรียนวิศวกรรมรถไฟประจำปี หกแปด ใน ห้า สาขารวม สองร้อยสิบ อัตรา เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตระบบรางไทยค่ะ ถ้าสนใจก็สมัครได้เลยกำหนดรับสมัครวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เว็บไซต์นะคะรับสมัครทางเว็บไซต์เท่านั้นค่ะดูรายละเอียดหน้าจอได้เลยตรงแบนเนอร์นะก็เป็นเว็บไซต์นะ admission school connect app นะคะ slash rts slash year ทับสองห้าหกแปดนะคะนี่ก็ search ดูแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ก็ได้ในการสมัครสอบค่ะ สองร้อยสิบ อัตรา
อืม จะเป็นหลักสูตรปวช
อื ม
หลักสูตร สาม ปี แล้วก็รับ
ค่ะอ๋อ
มัธยมศึกษาตอนปลายก็คือ มหก นะฮะ
ค่ะอ่ะ น่าสนใจมากอ่ะแจ้งข่าวกันนะคะ
อื ม ผมก็สนใจนะเนี่ย แต่ว่าอายุเกินไปแล้วนิดนึง เกินนิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
แต่มีอย่างอื่นที่เราควรจะต้องสนใจกันมากกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือสินค้าใน Top Shopping ฮะ กาแฟคุณพ่อคุณแม่จ๋า กาแฟโรงคั่วพะเยา
ค่ะ โอ้โหนี่
ดูให้ดูเมล็ด ให้ดูเมล็ด
นี่เอาใจเลยนะ คอกาแฟค่ะ แน่นอนเรื่องรสชาติ
นี่
ก่อนจะไปถึงรสชาติ กลิ่นหอมหอม
ใช่
กลิ่นหอมๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถี
เมล็ดด นี่
นำไปทำเองได้ก็คือไปบดก่อนได้นะ
ใช่ แล้วแต่ท่านเลือกเลย
เออ
มีสามรสชาติให้เลือกนะครับ คั่วเข้ม
ค่ะ
คั่วกลาง คั่วอ่อน
เออ
จุดเด่นของกาแฟนี้ก็คือความนุ่มนวลแบบช็อกโกแลตที่ผสมผสานกลิ่นหอมของนัตตี้หรือว่าถั่วนะครับ
ค่ะ
กาแฟเนี่ยคั่วสดใหม่ทุกวัน ส่งออกจากโรงคั่วจากจังหวัดพะเยานะครับ ได้โอท็อปสามดาวด้วย
ว้าว
การันตีคุณภาพได้เลยนะครับ ใช้เมล็ดกาแฟของคนไทยแท้ๆจากดอยช้าง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกาแฟอาราบิก้านะครับ
อืม ค่ะ
ท่านเลือกได้ในเวลาไปเนี่ยท่านได้ทั้งเซ็ตทั้งถุงแบบนี้เลยนะ
เป็นแพ็คนี้เลยนะนะคะ
ท่านได้แบบนี้เลย
ค่ะโปรโมชั่นค่ะกาแฟจากโรงคั่วกาแฟพะเยาสามถุงขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมถ้าซื้อสามถุงแน่นอนไม่ให้แค่นี้เพิ่มไปอีกสองถุงเป็นห้าถุงค่ะสุดคุ้มเพียง
ครับ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทได้ทั้งหมดห้าถุงค่ะจุกๆไปเลยโทรเลยนะคะ ศูนย์สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือ ไลน์ แอท Top Shopping ค่ะกาแฟสดจากโรงคั่วกาแฟพะเยาค่ะ
ครับ อ่านอกจากนั้นใน Top Shopping ของเรานะครับก็ยังมีไส้อั่วของน้องเทคๆด้วยนะครับนี่มีทั้งสูตรดั้งเดิมสีฟ้าสูตรดั้งเดิมสีส้มนี่คือสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรพริกแกงใต้
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ โอ้โห
สูตรพริกแกงใต้อยากเชิญชวนให้ได้ลองริมรสกันเนี่ยเอาขึ้นมาใหญ่ๆเลยก็ได้ฮะอ่าสูตรพริกแกงใต้เนี่ยมันต้องมีขมิ้นพริกไทยอ่อนตะไคร้หอมแดง
ค่ะ เออ โหนี่คือจัดจ้านเลยใช่ไหม
พริกใบมะกรูด
ว้า
อร่อยจัดจ้านทำถึงเรียกว่าเพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าทำถึงเพราะว่าเราใช้พริกแกงใต้ที่นำเข้ามาจากจังหวัดตรัง
ว ค่ะ นี่คุณแค่พูดแค่บรรยายนะพี่ใหญ่ก็อยากชิมแล้วเพราะฉะนั้นเอาโปรโมชั่นหน่อยครับ
Import ใช่ครับก็ซื้อนะครับไส้อั่วนะครับถ้าเป็นไส้อั่วล้วนนะฮะสองแพ็คนี่สองแพ็คหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพิเศษฮะถ้าซื้อสี่แพ็คสองกิโลนะครับ
อ่า ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
อ
บาทแถมฟรีน้ำพริกหนุ่มอีกสองซองอ่ะไปแบบไวๆฮะมีแบบอีกแบบหนึ่งแคบหมูฮะอันนี้มีแคบหมูด้วย
ื ม อ่า อ๋อเป็นชุดใหญ่
อันนี้เป็นโปรแบบมีแคบหมูเป็นเซตแบบอิ่มเมืองเลยหนึ่งเซตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้แบบบนหน้าจอ
ค่ะ เออ อุ้ยคุ้ม คุ้มคุ้ม
สองเซต หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
แถมฟรีน้ำพริกหนุ่มอีกสองซอง
โอ้
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 แล้วก็ที่ ไลน์ แอท Top Shopping นี่คือการสนับสนุน Top News ของเราโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยสั่งไว้อีกสองวันได้แน่นอนสั่งวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเลย
ค่ะ อืม
อ่า
ทานแล้วอร่อยบอกต่อได้ค่ะไส้อั่วเทคเทคทำถึงจัดจ้านถึงใจแน่นอนนะคะอ่าและนี่คือทั้งหมดของข่าวมีคมประจำวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายนะคะพาไปชมบรรยากาศความสวยงาม
ครับ ครับ
<laughs> แสงยามเช้าและแสงยามเย็นค่ะที่สะพานข้ามกาลเวลาไปชมกันวันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ